กำลังมานะครับ รถด่วนพิเศษอุตราวิถีขบวนเก้านะครับ กรุงเทพเชียงใหม่ ตอนนี้หนึ่งสามล่าช้าสามสิบนาทีนะครับ ส่วนขบวนเก้าเพิ่งผ่านคลองปรากฏมา เป๊ะเลยนะฮะ สี่ทุ่มสี่ห้ารถเพิ่งผ่านสถานีคลองปรากฏมานะครับ นี่ก็คือช่วงหน้าหนาวนะครับ ถ้าใครอาบน้ำเช้าบ่อยๆเนี่ยจะรู้นะครับว่าช่วงหน้าหนาวเป็นยังไง สั่นเลยนะครับ ก็มีลมพัดเย็นนะครับ เขาเรียกว่าลมหนาวนะครับ ปลายฝนต้นหนาวเนี่ยมันหมดไปแล้ว ก็จะเป็นหน้าหนาวเข้ามานะครับ ผู้คนก็อาจจะไม่เยอะนะครับนะ แต่ผู้คนก็อาจจะเยอะตอนขึ้นหนึ่งศูนย์แปดก็ได้ฮะ ยังไม่เห็นแสงไฟนะครับ เพราะว่ารถผ่านคอปรากฏมานะครับ ช้าเจ็ดนาที ไม่เร็วนะครับ วันนี้หืมสุดยอดครับ สุดยอดเพราะขอรอเลย ไม่เร็วนะครับ โอเค แสงไฟมาแล้วครับ เป็นอุลตร้าแมนนะครับ ที่ทางขบวนมา QSY นั่นเอง แต่ผมจะขอเรียกว่าอุลตร้าแมนแล้วกันเนาะ โอเค แสงไฟมาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็มีข่าวดีนะครับว่า เออ โหรถจักรอุลตร้าแมนล็อตที่สองเนี่ย มาถึงประเทศไทยเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ชุมทางศรีราชานะครับ จังหวัดชลบุรี ลงรางเรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะนำมาทดสอบนะครับ ส่วนล็อตสามเนี่ยล็อตสุดท้ายเนี่ย จะมาปีหน้านะครับ ประมาณมกราไม่ก็กุมภาพันธ์นะครับ กำลังมานะครับ รถด่วนพิเศษอุตราวิถีขบวนเก้า รถล่าช้ามาเจ็ดนาทีนะครับ แต่ถ้าเป็นสถานีชุมแสงตอนนี้ รถล่าช้าสี่นาทีนะครับ นะ เพราะว่านับจากตรงคอปรากฏนะครับเจ็ดนาที ตอนนี้ก็เหลือสี่นาทีนะครับ หรืออาจจะเพิ่มขึ้นก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมบอกอีกทีนึง นะครับ เดี๋ยวผมจะพิมพ์บอกอีกทีนึงนะครับ วันนี้ไม่ช้านะครับ ช้าไม่เยอะด้วย ช้ามาแค่ สี่ถึงเจ็ด นาทีเท่านั้น นี่นะครับ ตอนนี้รถล่าช้าสี่นาที อุลตร้าแมนทางขบวนนะครับ แสงไฟสีขาวก็รู้นะครับว่าเป็นอุลตร้าแมน ถามว่าหัวจักรเนี้ยชอบไหม ชอบครับ วันนี้เนี่ยก็ได้ข่าวว่ารถนำเที่ยว เก้าสองหนึ่ง กรุงเทพถึงเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์เนี่ย ก็เสียเวลาเกือบสองชั่วโมงครึ่งนะครับ เพราะว่า ตัวรถตู้โดยสารเนี่ยที่เป็นสีแดงเนี่ย นะครับ มีปัญหา ได้ข่าวว่ามีไฟลุกด้วยนะครับ แต่ไม่ลุกนะครับ ลุกแค่ข้างล่างตรงช่วงล้อนะครับ ตรงเพลาเนี่ย แต่ผมเขาเรียกว่าล้อนะครับแล้วกันนะครับนะ เที่ยวแรกก็ช้าบานเลยนะครับ นี่แหละหน้าหนาว จะมาเฉพาะหน้าหนาวเท่านั้น มาเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์นะครับ วันนี้ก็เป็นวันแรกนะครับนะ พรุ่งนี้ก็จะเป็นวันที่สอง แล้วก็จะเป็นเสาร์ที่หน้าคือ สิบสาม สิบสี่ นะครับ นั่งไปกลับได้ครับ ก็จะเป็นตู้นอนแอร์นะครับนะ ก็คือตู้นอนสีแดงขาว เจ อาร์ มั้งครับนะ ไม่ใช่สีม่วงนะครับ น่าเป็นสีแดงเขาเรียกว่า เจ อาร์ หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับ โอเค รถผ่านนะครับ รถมาแล้ว รถมาไวนะครับ รถจะไปจอดทีนึงที่สถานีพิษณุโลก ไม่จอดพิจิตรนะครับ ไปจอดทีนึงที่สถานีพิษณุโลก แล้วก็ไม่จอดอุตรดิตถ์ เอาง่ายๆนะครับ สองสถานีที่รถผ่านก็คือพิจิตรกับอุตรดิตถ์ สอง สองสถานีเนี่ยรถจะไม่จอดนะครับ พอหลังจากที่ว่ารถไปจอดสถานีพิษณุโลกเสร็จแล้วเนี่ย รถจะไปจอดทีนึงที่สถานีศิลาอาสน์เด่นชัย นครลำปาง ขุนตาลำพูน ไปที่สุดที่เชียงใหม่นะครับ ทุกขบวนครับต้องจอดสถานีขุนตาล ไม่ว่าจะเป็นรถท้องถิ่น สี่ศูนย์เจ็ด หนึ่งศูนย์เก้า เก้า หนึ่งสามห้าหนึ่ง ต้องจอดหมดนะครับ ไม่จอดไม่ได้ มีรถกู้ภัยนะครับนำร่างคนไข้ไปโรงพยาบาล ไม่รู้ใช่หรือเปล่านะครับนะก็ถ้าถ่ายคลิปนานขออภัย อยากถ่ายกี่นาทีก็ได้นะครับ ไม่ใช่ปัญหาเนาะไฟเขียวนะครับ แปลว่าผ่าน ถ้าไฟแดงคือรับห่วง มาแล้วนะครับแสงจ้ามาเลย เมื่อวานผมไม่ได้ถ่ายนะครับ ขออภัยก็เลยมาถ่ายวันนี้แทน ถือว่าเป็นการชดเชยแล้วกันเนาะ เพราะว่าปกติจะลงวันศุกร์นะครับ เก้ากับหนึ่งศูนย์แปดจะลงวันศุกร์ แต่วันนี้รวมไปเลย เก้าถึงห้าหนึ่ง ถ้าผมเผลอหลับ หลังจากที่ว่าลงคลิปขบวนเก้าเสร็จแล้วเนี่ย ก็ขออภัยนะครับ เพราะว่าบางทีมันง่วงนอนจริงเนาะเขาเรียกว่ากินยา เอ่อ ยาแก้เวียนหัวเข้าไปนะครับ ก็เลยทำให้ง่วงนอนนะครับนะ ยาลดน้ำมูกด้วย ก็ทำให้ง่วงนอนเช่นกัน หืม จะลงเฉพาะวันศุกร์นะครับ แต่เมื่อวานไม่ได้ถ่ายเนาะ ก็เลยมาลงวันนี้แทนนะครับเสาร์หืม แสงกระพริบมาเลยสุดยอด <laughs> ตื่นเต้นนะ เวลาถ่ายขบวนเนี้ยหนึ่งศูนย์ด้วย ตื่นเต้นมาก ได้เห็นหัวจักรอุลตร้าแมนแล้วแบบมันตื่นเต้น นี่นะครับ หมายเลขอะไรเนี่ย ห้าสองศูนย์สาม QSY ห้าสองศูนย์สามนะครับ ผ่านไปอย่างแรงนะครับ สถานีถัดไปพิษณุโลกนะครับ รถไม่จอดพิจิตร